สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่างดุ๊กจะพามาดูเป็นทรงรองทรงต่ำนะครับ ผมขึ้นฟันรองด้วยเบอร์1นะครับ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิควิธีการตัดแบบด้วยฟันรองนะครับ รองทรงต่ำก็จะขึ้นอยู่ประมาณสัก1หวีเล็กนะครับ เกณฑ์ประมาณ1หวีเล็กนะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับ ของเส้นผมแล้วก็หัวลูกค้าด้วยนะครับ อาจจะขึ้นไปสูงกว่า1หวีเล็กนิดหนึ่งก็ได้ หรือต่ำกว่า1หวีเล็กก็ได้นะครับ อยู่ที่ ทรงผมแล้วก็รูปศีรษะด้วยนะครับ อยู่ที่เส้นผมครับ ไม่ใช่ทรงผม เป็นรองทรงต่ำโอ้ด้านหลังลืมดูนะครับ กล้องไม่ได้โฟกัสไอ้ แบตเตอรี่ที่ตัดเลยนะครับ โฟกัสผ้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ รองทรงต่ำด้านหลังก็จะขึ้นอยู่ประมาณสักติ่งหูนะครับ ก็1หวีเล็กเหมือนกันนะฮะ ไถขึ้นแล้วก็เผยหน้าแบตเตอรี่ออกนะครับ รองทรงต่ำจะอยู่ประมาณ1หวีเล็ก รองทรงกลาง1หวีใหญ่ รองทรงสูง1หวีใหญ่กับ1หวีเล็กนะครับ สไตล์ช่างดุ๊กก็จะวัดประมาณนี้นะครับ ให้มันง่าย ต่อการทำงานนะครับ จะได้เท่ากัน ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์1อยู่นะฮะ ต่อมาผมใช้เป็น 0.5 ในการเก็บรายละเอียดนะครับ ตัวนี้จะไม่ ตัดขาวมากนะครับ จะออกงานแบบรองทรงต่ำแบบนวลๆ แล้วก็ให้เห็นรอยกันด้วยนะครับ ให้เห็นรอยกันขอบ ก็จะใช้เป็นเบอร์ 0.5 นะครับ แต่ถ้าไม่กันขอบก็ สะบัดเบอร์ 0 แล้วก็ 0.5 ก็ได้นะฮะ ตัวนี้ผมจะให้เป็นรอยกันขอบด้วยนะครับ เวลากันขอบมันจะสวยนะครับ เวลาตัดผม นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ข้างหนึ่ง สองฝั่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมมาตัดให้ดูช้าๆนะครับ เผื่อช่างใหม่ๆมาดูมันจะ ได้ เข้าใจง่ายนะครับ ถ้าตัดเร็วเกินไปตัดคลิปเดี๋ยวกลัวจะ <laughs> ดูไม่ทันกันนะครับ เป็นบางคลิปนะครับ คลิปไหนผมก็ ตัดต่อเร็ว ส่วนตรงนี้จะเป็นผมชี้ย้อนคนละทางนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ทำงานยากนิดหนึ่งครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยครับ ตรงนี้ ย้อนแล้วก็เส้นผมมันก็ จะ ต่อผมไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยธรรมชาติครับ อย่าไปซีเรียสครับ ตัดผม เราซีเรียสมากเดี๋ยวมันจะ ทำงานยากนะครับ ตัดผมให้ทำตัวสบายๆ การตัดผมไม่มีอะไรยากหรอกครับ มันจะยากไอ้ที่เรา คิดมากเองนะครับ คิดมากเองแล้วก็ ฟังคำพูดจากคนอื่นเยอะ ถ้าทำตัวสบายๆมันก็ตัดง่ายนะครับ อย่าไปคิดมากครับ ต่อมานะครับ ใช้เป็นตัวกันขอบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวเล็ก เนี่ยครับ ผมจะกันมาลักษณะโค้งๆนะครับ แบบกันแบบเก็บช้าๆนะ ไปเรื่อยนะครับเนี่ยโค้งลงมา ที่ผมขึ้นด้วย 0.5 ก็เพราะว่าให้มันเห็นรอยกันขอบแบบนี้นะครับนี่ข้างหูก็จะกันแบบนี้นะ เพราะผมลูกค้าค่อนข้างที่จะโตห่างนะครับ นะขึ้นเบอร์หนึ่งยังออก นวลเลยนะครับ ออกขาวนวลเลย ค่อนข้างที่จะเส้นเล็กแล้วก็โตห่าง สองฝั่งก็กันเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย ง่ายๆนะครับ รองทรงต่ำด้านบนจะไม่ค่อยเน้นตัดเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ จะเอาแค่ข้างหูนะครับ โอเคครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม